แนวทางการพัฒนาการผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ จากการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สร้างมูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจชุมชน ผ่านอัตลักษณ์ของพื้นที่ มะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI สำนักงานเกษตรอำเภอบางเสาธงจึงมีแนวทางในการพัฒนาตามหลัก 5 ส ดังนี้ 1. สส่งเสริม ส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์ การใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง และการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP 2. สสาธิต สาธิตการขยายพันธุ์มะม่วง การขยายสารชีวพันธุ์ และการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน 3. สสนับสนุน สนับสนุนพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4 ต้นตอเพื่อใช้ในการขยายพันธุ์มะม่วง และสนับสนุนสารชีวพันธุ์ 4. สสื่อสาร สร้างการรับรู้ความโดดเด่นของมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ 5. สสร้างมาตรฐาน มีการตรวจประเมินแปลงเบื้องต้นตามระบบการจัดการคุณภาพการเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ GAP ซึ่งปัจจุบันมีเกษตรกรได้รับ GAP มะม่วงไปแล้วจำนวน 56 ราย และมีร่วมดำเนินการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกษตรกร ขอใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ปัจจุบันผ่านการพิจารณาเบื้องต้นแล้วจำนวน 8 ราย ผลจากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้มะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ มีมาตรฐานและมีมูลค่าเพิ่มตามการเกษตรแบบ 3 สูง นั่นก็คือประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง